ดีต้อนรับสู่บริการ
หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง จุดนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าพี่หวานติดประชุมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตต่อ สายดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะพูดคุยกันกับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ค่ะ ตอนนี้พี่หวานอยู่ในสายแล้วนะคะ พี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวันท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแล้วกระเตื้องขึ้นมานะคะ ขออัปเดตมุมมองนิดนึงนะคะ
อืมใช่
รวมไปถึงท่านนักลงทุนที่อยากถามหุ้นรายตัวกับพี่หวานขอเป็น ห้า ตัวแรกที่พิมพ์เข้ามาก่อนนะคะ ขอเป็นหุ้นไม่ต่ำบาทนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ เริ่มทยอยพิมพ์เลยนะคะ ถามหุ้นตัวไหนแนวรับแนวต้านกลยุทธ์ยังไง หรือติดตัวไหนอยู่ก็เขียนรายละเอียดมาก็ได้นะคะ ห้า ท่านแรกนะคะ เริ่มพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เซ็ต หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วค่ะพี่หวานคะ ฟื้นตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็เราจะฟื้นไปได้ไกลไหมคะ หรือว่าเราก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ
ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ต้องตอบว่าณณตรงนี้มีความเสี่ยงอยู่นะ
ค่ะ
นะครับน่าจะเป็นลักษณะของแรงซื้อคืนกลับเข้ามานะครับแรงซื้อคืนกลับเข้ามาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อมันจะต้องดูสองตลาด ตลาด equity อาจจะขายไม่ลงก็ไปใช้ตลาด derivative ในเชิงช่วยช่วยบริหารพอร์ตนะครับตอนนี้มันก็เป็นการม้วนกลับคืนขึ้นมา แล้วก็สถานการณ์ไวรัสโควิดเองก็ก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับนะจีนมีตัวเลขที่ ลดน้อยถอยลงไปอย่างมีนัยสำคัญและที่สำคัญก็คือมียารักษา ทดลองใช้ในคนแล้วต้องใช้คำว่าทดลองก่อนนะ
ค่ะ
มันจะเป็นภาพนั้นออกมาซึ่งมันก็ดีขึ้น นะครับแล้วก็ทำให้ภาพของตลาดมันก็เลยจะสะท้อนกลับขึ้นมานะครับระหว่างวันวันนี้ผมมองแนวต้านไว้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสอง จุดนะแถวๆนี้แหละ
ค่ะ
เอ่อหรือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด จุดแถวๆนี้ คาดว่าน่าจะมีแรงขายทำรอบบางส่วนนะ
ค่ะ
นะก็ขายทำรอบบางส่วนไปแล้วก็อาจจะมีการพักหรือปรับตัวแต่ก็ เอ่ออยากจะให้ติดตามดูสักนิดหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไวรัสโควิดก็ดี central bank ของแต่ละแต่ละประเทศก็ดีนะครับก็ก็ก็เป็นเป็นสัญญาณบวกแหละนะ central bank เป็นสัญญาณบวก อี ซี บี ติดตามดูให้ดีในวันนี้แล้วก็ ก็คาดว่า ในเรื่องของ วันวันนี้จะมีการ ประชุมครม.เรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนกฎเกณฑ์บางอย่างของเอ่อ Super Saving Fund นะนะ
ค่ะ
ให้มันใกล้เคียงกับ แอล ที เอฟ ก็น่าจะเป็นเป็นสายสัญญาณที่ดีอันนี้ผมผมมองเป็นการส่งสัญญาณก่อนนะ
อืม
ยังยังไม่ถึงกับขั้น factor บวกนะ
ค่ะ
เพราะว่าชงเข้าครม.เนี่ยเราดูย้อนหลังกลับไป Super Saving Fund กว่าเราจะรู้เรื่องราวของ Super Saving Fund ออกมาเนี่ย มัน มันนานอ่ะมันใช้เวลานานแล้วก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดการณ์กันไว้นะ
ค่ะ
เพราะงั้นภาพภาพของการประชุมครม.ในวันนี้เองมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการส่งสัญญาณซะมากกว่ามันก็เลยสะท้อนออกมาแล้ว SET Index ก็มา test แนวต้านละ นะครับจะเป็นภาพนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ กลยุทธ์หุ้นรายตัวมีไหมคะ หรือว่าช่วงนี้ยังดูแล้วเสี่ยงๆอยู่คะ
กลยุทธ์หุ้นรายตัวเราก็จะมามองตัวว่าอย่างวันนี้เราเขียนหุ้นครอบไปคุยไปเป็น Asian Property Asian Property วันนี้ขึ้นไปหกสี่ห้าไป test หกสี่ศูนย์ตรงแนวต้านแล้วยังไม่ผ่านยืนอาจจะพักหรือว่าปรับตัวลงมาก็จะมี support อยู่ที่หกบาทสิบตังค์ ก็น่าสนใจอยู่ที่หกบาทสิบตังค์เรามองว่า Asian Property ในแง่ของ การเปิดโครงการใหม่ปีนี้เขาค่อนข้างจะโดดเด่นนะ สามสิบเจ็ดโครงการก็ถือว่าดีมูลค่า ก็ สี่หมื่นกว่าล้านถือว่าใช้ได้นะแล้วก็ forecast กำไรสุทธิของปีนี้ค่อนข้างจะ เติบโตได้ดีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์กำไรตรงนี้ก็ก็โอเคนะเพราะงั้นเองเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะ sideway หกสี่ศูนย์กับหกหนึ่งศูนย์ก่อน นะครับเมื่อวานเขาก็เป็นแท่งเทียนที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
เอ่อ bullish breakaway ไป นะครับแต่วันนี้ถ้าต่อเนื่องขึ้นไปสมมติว่าเบรกหกสี่ศูนย์ยืนแข็งแรงดีหรือหกสี่ห้ายืนแข็งแรงดีก็น่าจะเป็น
ค่ะ
buy signal กับต่อเนื่องขึ้นไปได้ แล้วก็รอดูสองจุดแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ส่วนถ้าจะเล่นเล่นเป็นธีมเองเนี่ยเอ่อ เอ่อเราจะมีการเบิกจ่าย งบประมาณรายจ่ายของภาครัฐเอาน่าจะเป็นช่วงเดือนเมษาคือก็ต้องสิ้นสุดเดือน quarter หนึ่งเดือนมีนาคมไปก่อนเพราะงั้นก็จับตาดูในกลุ่มที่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 เราเราลงไว้ใน investment idea นะครับว่าได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐก็จะในตัวของ Space ซี เค Pylon ซี พี แอล ก็ได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าเป็นธีมการลงทุนนะเป็นกลุ่ม
อ่า เดี๋ยวขอตอบคำถามนิดนึงนะคะ
ครับ
พอดีคอมเมนต์มันค่อนข้างจะ
ครับได้ครับ
error นะคะ ก็เดี๋ยวขอ อ่า ทยอยกันพิมพ์เข้ามานิดนึงนะคะ หมวยขออภัยด้วยนะคะ พอดีคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะคะ หมวยก็เลยไม่รู้ว่ามีท่านไหนคอมเมนต์มาบ้างนะคะ แต่ว่าเอาที่หมวยเห็นนะคะ มีตัวของ อ่า บี เอ็ม ก่อนละกันนะคะ พิมพ์เข้ามาค่ะ พิมพ์ใหม่นะคะ พิมพ์เข้ามาใหม่นิดนึงนะ หมวยไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ไปที่ตัวแรกค่ะ
เบม
เบมค่ะ
อ่าฮะเบมเบมอ๋อเบมไม่ใช่แบมนะเบมก็ลักษณะแท่งเป็น lower up ได้อย่างชัดเจนเนาะระหว่างวันสมมติว่าคือคือเบมเองเนี่ยเขาปิด gap ไปเรียบร้อยแล้วเก้าหนึ่งห้ากับช่วงของเก้า เก้าเจ็ดห้า นะฮะขออภัยนะเก้าหกศูนย์กับเก้าเจ็ดห้าเขาปิด gap ไปแล้วเพราะงั้นก็น่าจะเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบนี้ นะครับประมาณสิบสตางค์ตรงนี้ไปแล้วก็ระยะสั้นๆสมมุติว่าพักหรือว่าปรับตัวลงมาเก้าหกห้า เก้าหกศูนย์ยืนแข็งแรงดีแนะนำติดของหุ้นต่อสักนิดนึงหรือว่าซื้อเล่นรอบตรงนี้ไปเพราะงั้นเองเนี่ยโอกาสที่จะ reverse จับในรูปแบบตัว V มีอยู่ ยังมีอยู่ปิด gap แล้วด้านบนแล้วแล้วก็ยุบย่อลงมาใหม่เพราะงั้นเองเนี่ยดู support เป็นเกณฑ์นะครับถ้าไม่ได้ต่ำกว่าประมาณเก้าหก เก้าบาทหกสิบตังค์ยังโอเคนะยังน่าจะเด้งกลับขึ้นไปแนวต้านที่มองว่าน่าจะขึ้นไป test ก็จะประมาณ เก้าจุด เก้าจุดแปดห้า นะ เก้าจุดแปดห้า ครับ ตรงนี้ก่อนเนาะถ้าเบรก เก้าจุดแปดห้า confirm V shape ครับ V shape ขึ้นนะ
ค่ะ อ่ะ ไปต่อกันนะคะที่ตัวของ จี พี เอส ซี นะคะ
จี พี เอส ซี ใช่ไหมฮะ
สิบหกบาทห้าสิบตังค์ค่ะ
จีพีเอสซี ครับ หกสิบหกบาทห้าสิบตังค์แล้วก็ เอ่อ จี พี เอส ซี วันนี้ยุบย่อยัง จี พี เอส ซี ระยะสั้นๆ test เส้นค่าเฉลี่ยสิบวัน ที่ทำหน้าที่เป็นเส้นแนวต้านขาลงนะ
ค่ะ
คือถ้า test หกสิบเจ็ดผ่านเนี่ยถือว่าดี ตอนเช้าเข้าไปใกล้เคียงแต่ยังไม่ผ่านเนาะก็ยังขอเคลียร์ขอเคลียร์อยู่เพราะงั้นตอนนี้เองเนี่ยน่าจะ sideway เนาะผมให้เป็น sideway หกสิบห้ากับหกสิบเจ็ดละกัน นะครับน่า sideway อย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ต่ำกว่าหกสิบห้าไม่เป็นไรนะครับยังยังยังมีโอกาสลุ้นอยู่ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะแล้วก็ถ้าเบรกหกสิบเจ็ดก็ชัดเจนนะครับเขาก็จะเอ่อน่าจะสิ้นสุดขาลงละ นะอย่าลืมว่าเขาไหลลู่ลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาทำจุดต่ำกว่าหกเอ่อลำราคาต่ำสุดอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะตอนนี้เด้งขึ้นมาละเด้งขึ้นมา test จากเอ่อเป็นลักษณะของการปรับ ขึ้นจากภาวะ oversold แค่นั้นเองนะ
ค่ะ ซี บี จี นะคะ ราคาหน้ากระดานนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ค่ะ
หุ้นหุ้นอะไรนะ
อ่า คาราบาวกรุ๊ปค่ะ
อ๋อ ซี บี จี ซี บี จี ก็เอาวันนี้ขึ้นค่อนข้างจะแรงนะคาราบาวกรุ๊ป แล้วก็เอ่อคือคือระยะสั้นๆตอนนี้เองเนี่ยเอ่อเขาเบรกขึ้นมาแล้ว นะครับแนวต้านระหว่างวัน เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ก็เลยเซว่าเจ็ดสิบหกบาทก็เบรกเป็น buy signal ระหว่างวันไปแล้วนะแล้วตอนนี้เขาก็ผ่านเจ็ดสิบเจ็ดบาทที่เป็นแนวต้านอีกจุดนึงขึ้นมาละ นะครับก็โอเคเพราะงั้นระหว่างวันวันนี้เจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบหกจะเป็น support ที่สำคัญของเขาตอนนี้เป็น buy signal แล้วนะนะก็น่าจะมีโอกาสขึ้นไปแนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าสลึงครับ
ค่ะนะคะ ต่อด้วยตัวของโอสถสภานะคะ
โอ เอส พี โอ เอส พี ก็อยู่ในบทวิเคราะห์ของเรานะครับเป็นบทวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคนะ โอ เอส พี เดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง นะ โอ เอส พี ก็คือเอ่อพูดง่ายๆว่าเขาเบรกเมื่อวานนะถ้าสิ้นสุดเมื่อวานเนี่ยจะเป็นเบรกในเรื่องของสามเหลี่ยม symmetrical triangle นะหรือสามเหลี่ยมหน้าจั่วขึ้นมาเป็น buy signal แล้วล่ะเขาเบรกตรงไหนเขาเบรก สี่สิบสองห้าสิบ ขึ้นมา วันนี้เบรกเอ่อ สี่สองห้าศูนย์ แล้วก็ยังยังไม่ได้สร้างจุดสูงกว่าเพราะงั้นระดับราคายืน สี่สองห้าศูนย์ ได้เนี่ยยังคงคงต่อได้ไม่เป็นไรนะฮะแนวต้านก็อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทครับ
ค่ะ ติดบ้านปูอยู่นะคะ ทำยังไงดีนะคะ ติดค่อนข้างสูงนะ
อืม
สิบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอขอดูราคานิดนึงนะคะ น่าจะติดที่ สิบเจ็ด บาทเลยค่ะ
โอเค บ้านปูติดสูงสักนิดนึงเอาเป็นว่าบ้านปู ถ้าราคาแถวๆนี้หรือยุบย่อลงมาสักหน่อยหนึ่งแนะนำซื้อเพิ่มเข้ามาแล้วกันเนาะคือกรณีของบ้านปูเองเนี่ยเขากำลังอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยน ไปในธุรกิจที่น่าจะดีขึ้น ต้องตอบอย่างนี้ก่อนเท่าที่ติดตามข่าวสารเข้ามานะและอย่างหนึ่งถ้าเราดูจากตัวเรื่องราวของ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อยิวก็ดี dividend yield ก็ดียังโอเคยังถือว่าดีอยู่นะนะครับก็ยังถือว่าดีอยู่ก็ก็ลองติดตามดูกันตรงนี้ไปถ้าปรับเปลี่ยนเป็นทางที่ดีก็โอเคแต่ถ้าเป็นภาพระยะสั้นๆนะครับเราก็มองว่าเขาเองน่าจะไป test แนวต้านแล้วอาจจะยุบย่อมาสักนิดหนึ่งนะครับเป็นระยะสั้นๆนะอาจจะไป test ตรงประมาณสักเจ็ดบาทแปดสิบตังค์แล้วก็อาจจะมีแรงขายสักหน่อยหนึ่งลงมาหน่อยตรงนั้นเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันเขานะครับอาจจะยุบย่อลงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มา test ที่ gap แนวรับเขาก็คือ เจ็ดจุดสองห้า เพราะงั้น เจ็ดจุดสองห้า กับ เจ็ดจุดแปด น่าจะ sideway อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ เอ ดับเบิลยู ซี นะคะ ก็เอ่อห้าบาทสี่สิบตังค์ค่ะ
เอ ดับเบิลยู
C ค่ะ เอ ดับเบิลยู ซี ค่ะ Asset World นะคะห้าบาทสี่สิบสตางค์นะคะ
อ๋อ Asset World Asset World นะก็โอเคเขา
ค่ะ
หลุดกรอบ sideway ลงมาแล้วกำลังไป test กรอบ sideway ใหม่อีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าวันนี้สมมติว่าระยะสั้นจากนี้เป็นต้นไป ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ ยืนแข็งแรงดีน่าจะ น่าจะขึ้นต่อ นะครับน่าจะขึ้นต่อได้เพราะงั้นระหว่างวันเนี่ยท่านนักลงทุนทุกท่านนะติดตามดูตรง support ห้าจุดสาม ให้ดีแล้วถ้าเป็น base case หน่อยเขาต้องปิดสูงกว่า ห้าจุดสี่ อันนี้ถือว่าดีเลย นะครับเพราะงั้นระหว่างวันยืน ห้าจุดสาม แล้วก็โฮหรือว่าจะซื้อเล่นรอบก็ได้แต่ถ้าหลุดไม่ดีแล้วนะหลุดปุ๊บมันก็จะจะปรับตัวได้ได้ได้มากพอสมควรก็อาจจะลงมาประมาณห้าบาทสี่ สี่บาทเก้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะงั้นคุณต้องดูที่ ห้าจุดสาม ให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูห้าบาทหรือว่ามาดูด้านล่าง นะครับ
ค่ะนะคะ สุดท้ายขอแถมตัวหนึ่ง เอส ซี บี นะคะ เห็นถามมาหลายคนนะคะ
เอส ซี บี เอส ซี บี ก็คือมองมีแนวรับที่สำคัญสำคัญก็คือตรงช่วงของระดับราคาที่แปดสิบห้าถึง เอาเป็นว่า แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า ถึง แปดสิบห้า สลึงจะเป็น support ที่สำคัญของเขาเลยนะถ้ารอบนี้ไม่สร้างจุดต่ำใหม่กว่าแล้วเนี่ยถือว่าดี นะครับสำหรับ short term นะสำหรับ short term แล้วก็ระยะ medium term ด้วยผมว่าราคาแถวๆนี้ถ้าถ้าใครที่มีของอยู่ถือไว้แล้วก็ถ้าเขา sideway หรือว่าลงมาใกล้เคียงกับ support เนี่ยซื้อถือ medium term เข้ามาบ้างบางส่วนหรือซื้อระยะสั้นก็ว่ากันไปน่าจะสร้างกรอบแกว่งตัวใหญ่ๆได้ นะครับแนวต้านด้านบนอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดห้าสิบ อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนนี้อาจจะ test ไม่ผ่านในช่วงแรกๆแต่
ค่ะ
support น่าจะรองรับได้ดีแล้วก็เด้งอยู่ในกรอบนี้แหละยกเว้นว่าเขาเบรก แปดสิบแปดจุดห้า ขึ้นไปเป็น buy signal วันนี้กลับตัวในรูปแบบ U shape ครับ
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่หวานมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
นะคะ อ่ะก็สำหรับทางด้านของ คุณธวัชชัย สวพรชัยนะก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่ตอบมาได้ไม่ครบทุกคนนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ติดติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อนนะคะอ่ะคือบางทีเนี่ยเวลาถ้าถ้าในกรณีที่ท่านติดหุ้นเนี่ยนะคะ ถ้าท่านติดหุ้นเนี่ยถ้าท่านถามเนี่ยมุมมองนักวิเคราะห์ทุกคนจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะท่านต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าคำแนะนำนั้นเนี่ยท่านจะ action ยังไงนะคะ เพราะว่าแต่ละคน action หรือว่ามีมุมมองในเชิงการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคหรือพื้นฐานไม่เหมือนกันนะคะ เขาให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจท่านได้แต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องตัดสินใจนะคะ ซื้อขายหุ้นนะหรือแก้พอร์ตหุ้นเนี่ยก็คือตัวของท่านเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านถามในกรณีที่ติดหุ้นเนี่ยนะคะคำตอบของนักวิเคราะห์บางคนเนี่ยก็จะตอบอีกอย่าง บางคนก็จะตอบอีกอย่างนะคะ บางคนก็จะบอกว่าให้ cut loss ไปเลยไม่ต้องคิดมากนะ บางคนก็อาจจะหาวิธีแก้พอร์ตให้นะคะ แต่ก็ต้องมีข้อแม้มีสมมติฐานนะคะ มารองรับเพราะว่าบางทีเนี่ยคือคำแนะนำไปท่านอย่าคิดว่าแนะนำไปแล้วต้องทำแบบนี้แบบนี้มันต้องดูภาพตลาดประกอบด้วย แล้วก็ต้องดูพื้นฐานประกอบด้วย ถ้าเกิดมันเกิดอะไรไม่ดีขึ้นมา แล้วราคาหุ้นมันลงไปอีกเนี่ยท่านก็ต้องมีจุดถอยของท่านด้วย สุดท้ายแล้วคนที่ต้องแก้ด้วยตัวของท่านเองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่หมวยประสบพบเจอมานะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอท่านตัดสินใจพลาดเนี่ยท่านก็จะไปโทษนักวิเคราะห์ที่แนะนำท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ติดหุ้นเนี่ยท่านต้องคิดให้ดีนะคะว่าจะ action ยังไงและคำแนะนำของนักวิเคราะห์ต่างๆ ที่แนะนำท่านมาเนี่ยท่านจะเอาอยัางไงนะแล้วถ้าเกิดท่านตัดสินใจไปแล้วเนี่ยนะไม่ว่ามันจะผิดหรือถูกเนี่ยนะคะ อ่าต้อง cut loss หรืออะไรแล้ว cut แล้วมันเด้งขึ้นมาอ่ะเจ็บใจทำไมโหไม่น่า cut เลยนะหรือว่าบางทีเนี่ยนะ cut ที่เท่าทุนแล้วมันเด้งต่อกำไรก็รู้สึกเสียใจอีกว่าขายขายหมูนะคะ หรือบางทีเนี่ยนะไม่ cut เลยมันลงไปอีกนะอ่ะ ซื้อถัวเพิ่มอีกมันลงไปหนักกว่าเดิมอีกนะมันก็เสียใจอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วการตัดสินใจอยู่ที่ตัวท่านเองนะคะแต่ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ ฟังประกอบได้นะคะ ฟังประกอบมุมมองของนักวิเคราะห์แต่ละท่านนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นบทเรียนในตลาดที่ทุกคนต้องเจอนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราต้องเจอเราต้องแก้พอร์ตนะคะ เพราะว่าไม่ไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่เคยขาดทุนหรือไม่เคยติดหุ้นนะคะ ก็ต้องต้องหาทางแก้นะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะ เพราะว่าการเป็นนักลงทุนระยะสั้นระยะยาวเนี่ยมันจะมีวิธีการแก้เกมไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็เป็นระยะสั้นก็มีแก้เกมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ระยะยาวก็แก้เกมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ยังขอก็ขอเอาใจช่วยนักลงทุนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้สู้ต่อไปฝ่าฟันจนเป็นผู้ชนะในตลาดหุ้นนะคะ ส่วนใครที่จองสัมมนามาในวันอาทิตย์นี้ก็เจอกันนะคะ ก็สำหรับในวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ก็ขอไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยส่วนลิงก์ที่ปักไว้เป็น YouTube นะคะ คือเอ่อเป็นกลยุทธ์หุ้นในเดือนมีนาคมของคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ ก็ฝากให้เข้าไปฟังกันนะคะ จะได้รู้มุมมองตลาดหุ้นว่าหุ้นเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วหมวยลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ศาสตร์แห่งการลงทุนโดย คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ เคล็ดวิชาเลือกหุ้น และจิตวิทยาในการลงทุนฉบับผู้ชนะในตลาดหุ้น สอนสูตรลับในการเลือกหุ้นตามรอบวัฏจักรเศรษฐกิจ เรียนรู้เคล็ดวิชาการอ่านขาดอุตสาหกรรมขาขึ้นรอบใหญ่ เจาะลึกวิชาเลือกหุ้นรายตัว ลงทุนเพื่อปั้นพอร์ตให้เติบโตแบบยั่งยืน จากศาสตร์พื้นฐาน ผสมผสานศาสตร์กราฟเทคนิค สอนวิธีฝึกทำกำไรจากตลาดหุ้นฉบับมืออาชีพ พร้อมเผยการปรับจิตวิทยาให้เหมาะสมกับตลาดหุ้นไทย กลั่นกรองจากประสบการณ์ของผู้รู้ตัวจริง ในหลักสูตร ศาสตร์แห่งการลงทุน สอบถามวิธีการสมัครได้ทาง ไอ ดี ไลน์ at มิสเตอร์ มาร์เก็ต